ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้านางสาวพิมพ์ชนกแข็งแรงจบการศึกษาจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่ได้มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้อมูลที่ตั้งพิกัดข้อมูลบุคลากรชื่อและเบอร์ติดต่อของครู ลิงก์เว็บไซต์สกอรตำบล ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกอรตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่มีการศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาเพื่อประกอบการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนาจนนำไปสู่การนำแผนไปปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 75 คน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนและจัดทำแผนการสอนรายสัปดาห์ มีปฏิทินการพบกลุ่มมีบัญชีลงเวลาเรียนของนักศึกษาและครูผู้สอน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการทำวิจัยในชั้นเรียนและมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน มีการช่วยเหลือผู้เรียนและเยี่ยมบ้านนักศึกษา นักศึกษากว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีการช่วยเหลือติดตามนักศึกษาในการมาพบกลุ่ม มีวิจัยในชั้นเรียน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผู้จบหลักสูตรในภาคเรียนที่ 2 ปี 2566 คิดเป็น100% ของผู้ที่จบหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดสอบ ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ จำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 อยู่ระหว่างดำเนินการสอบวัดผล ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ โดยได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรวิชาการทอผ้าไหมมัดหมี่ลายสบุตรจำนวน 35 ชั่วโมง มีนักศึกษาจำนวน 12 คน เป็นหลักสูตรการส่งเสริมอาชีพการต่อยอดการมีรายได้และพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้สุขภาพดีชีวิตมีความสุข การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องตามค่าเป้าหมาย และสามารถนำทักษะด้านต่างๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหลากหลายรูปแบบมีผู้รับบริการตามเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสกอรตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่จัดกิจกรรมสำหรับบ้านหนังสือชุมชนดังรายการต่อไปนี้ โดยมีผลการดำเนินการตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนโดยจะขอยกตัวอย่างพอสังเขป ในวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านดู่ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนเป็นวิทยากรบำบัดและฟื้นฟูผู้ใช้สารเสพติดโดยการมีส่วนร่วม CBTX 29 สิงหาคม 2567 เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกิจกรรมแผนการสร้างพลเมืองคุณภาพ เข้าร่วมกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมนำสู่การสงเคราะห์ณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดู่ กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สำรวจข้อมูลเด็กตกหล่นอายุ 15-16 ปีที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ประชุมติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ปัญหายาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การทอผ้าไหมมัดหมี่ลายสบุด สบุดหมายถึงดอกบัว แต่เดิมอำเภออาจสามารถนั้นมีชื่อว่าอำเภอสบุดจึงเป็นที่มาของผ้าไหมที่สอดแทรกไปกับลายดอกบัว เป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์และมีความหมายเมื่อนำมาสวมใส่ การทอผ้าไหมมัดหมี่ลายสบุด มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางอาชีพสร้างทักษะที่สามารถนำไปประกอบอาชีพหรือสร้างรายได้เสริมสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนนั้นพัฒนาตนเองและสามารถนำไปพัฒนาอาชีพได้อีกด้วย ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมโครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรมจรรยาบรรณสำหรับผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการนิเทศติดตามประเมินผลการศึกษาด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ AI สู่การใช้ ChatGPT Gemini เพื่อส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการทำวิจัย โครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn จบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานทุกท่านและใคร่ขอคำแนะนำเพื่อการปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ